สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอนะผม อ่า เป็นคลินิกแห่งหนึ่งที่อยู่ในอุทุมพรพิสัยนะผม อยู่ตรงข้ามกับโลตัสอุทุมพรพิสัยนั่นเอง เป็น อ่า อ่า คลินิกสัตวแพทย์นะผม ก็คือผมพาแมวน้องแมวไปรักษา เนื่องจากว่าโดนของมีดคมเข้าลึกมาก เข้าลึกถึงกล้ามเนื้อเลยนะครับผม ทำการเย็บไปนะผม ปัจจุบันก็รักษาหายเรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่าคุณหมอ เอ่อ น่ารักมากนะครับผม แล้วก็ดูแลน้องแมวเป็นอย่างดี รักษาดีมากๆ ยอมรับเลยว่ารักษาดีมากๆ คือไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอจะให้ ให้เขาเรียกว่าให้ความรู้ ให้ข้อคิด ให้อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับแมว เกี่ยวกับสุนัข เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงว่าควรปฏิบัติอย่างไร ต้องรักษายังไง อะไรยังไง คือบอกทุกขั้นตอน จะไม่เหมือนที่ผมเคยไปรักษาอยู่ในตัวเมือง เคยไปรักษาอยู่ในตัวเมือง เอ่อ หลายครั้งอยู่ก็ไม่ ไม่ work ผมก็เลยมารักษาที่บ้าน เพราะมันใกล้บ้านด้วย อยู่ในอุทุมพร แล้วคุณหมอก็รักษาดี ให้ ให้ความรู้ ให้ความกระจ่างแจ้ง ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คือแบบว่า ให้ความรู้อะ คือแบบมาทำให้เราสบายใจนะผม อันนี้ก็เป็นรอยเย็บ ทีนี้เราจะทำแผลให้เขา ผม คือแบบว่าผมตกใจทึ่งแบบเทคโนโลยีของเขาเราไม่เคยเจอนะ เอ่อ ผ้าก๊อซแบบนี้ คือแค่เราพันมันก็ติดกันเลย ไม่ต้องใช้เทปกาวนะผม ทำแผลตอนแรกก็คิดหนักว่าเราทำแผลคนเดียวเราน้องแมวจะเป็นยังไง มันจะต้องเจ็บมันก็ต้องจะกัดเราหรือเปล่าอะไรเปล่า ปรากฏว่าไม่ เราแกะออกมา แกะออกมาแล้วเราก็ทาไปดีนั่นไปแล้ว แล้วก็นั่นไปนะผม เอ่อ เบื้องต้นเวลาน้องแมวมีประสบการณ์ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นแมวเป็นหมานะผม เวลาเจอเลือดเจออะไร เบื้องต้นคือห้ามเลือดก่อนนะผม อันนี้ผมห้ามเลือดประมาณสามครั้ง คือเลือดสาดเต็มบ้าน เลือดสาดเต็มบ้าน คือเลือดไหลไม่หยุดแล้ว ก็เลยต้องพาไปหาหมอนะผม ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคลินิก ไม่ได้เป็นอะไรกันกับทั้งนั้น แต่เพียงว่า ผมมีแมวหลายตัว มีหมาหลายตัวนะผม รักษากับคุณหมอท่านนี้ รักษาดี ดูแลดี ขนาดผ่าตัดตัวนี้ไปผ่าตัดหลายรอบแล้วนะ นะผม อันนี้เป่าตังกับ เอ่อ มงคล มงคลลายเสือนะผม เป่าตังสีขาว คือไปรักษากับหมอท่านนี้นะครับผม ถ้าเราแบบว่า คือผมเคยเจอเคสผมนะ เวลาเรารักษากับท่านแล้วทีนี้แผลมันติดไม่สนิทเนี่ย ดึงใหม่แล้วแผลมันติดไม่สนิทเนี่ย คุณหมอก็จะทำการเย็บให้ใหม่ วางยาสลบให้ใหม่ ทุกขั้นตอนให้ใหม่ แล้วฟรีด้วยนะครับผม แล้วฟรีด้วย อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นบางเคสนะ นะผม เป็น เป็นบางเคสนะ บอกไว้ก่อนนะครับผม แต่ แต่คุณหมอเขามีความรับผิดชอบสูง เป็น เป็นคนที่รักสัตว์แล้วก็ดีมาก อันนี้สปอนเซอร์เอาอาหารแมวมาให้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับผม ก็ อันนี้ก็อ้วนมากนะผม หกโลแล้วนะครับ แมว แมวผมหกโลแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ